ทั้งสองท่าน โดยปกตินี่การมาก่อนนี่ นะครับก็คือแค่ มาลง การสมัครนี่ ก็จะเข้าสู่กระบวนการ จับฉลาก ว่าใครจะได้ ขึ้น เอกสาร นะครับ นี่ คือขณะนี้นี่ยังไม่จับฉลากนี่ ก็คือยังไม่มีการ ยังไม่เริ่มรับสมัครเพียงแต่อยู่ใน
เวียนก่อนเวลาแปดนาฬิกาทั้งสองท่านนะครับก็คือท่านผอ.สมพงษ์และก็ท่านอดีตท่านประธานเดชศักดิ์ มหิพันธ์นะครับของ หมายเลขนะครับ ชูขึ้นคนเลยก่อนนะครับคนนะครับชูขึ้นเหนือศีรษะนะครับไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ฉลากหมายเลขก่อนครับเชิญท่านสมัครท่านปลัดครับ ลำดับที่จะจับก่อนนะครับเชิญท่านประธานคลี่ออกมาครับ
เป็นท่านผอ.สมพงษ์ม่วงก่ำครับ
ท่านท่านทั้งสองต้องจับนะครับจับทั้งสองแล้วจับไว้
หมายเลข
จับตลับไว้ในมือของตัวเองนะครับอย่าเพิ่งคลี่ออกมานะครับ เราจะให้เปิดพร้อมกันนะครับ นะครับท่านปลัดโชว์นะครับว่ามีเพียงสอง
ที่สองมีเพียงสองนะครับ
อ่ามีสองนะครับอ่าคนนะครับคน อ่าเชิญท่านผอ.สมพงษ์จับก่อนครับ จับไว้อย่าเพิ่งคลี่ออกมานะครับเชิญท่านเดชศักดิ์ครับ อ่าเชิญเชิญท่านทั้งสองหันหน้าไปทางผู้ชมนะครับแล้วก็คลี่หมายเลขของตัวเองออกมา
หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการดำเนินการที่บริสุทธิ์และยุติธรรมนะครับในขั้นตอนกระบวนการต่อไปท่านทั้งสองท่านก็ ไป
ครับก็ขอสวัสดีครับผม นายบุญชอบ วีรนุชกำนันตำบลยอดแกงในนามประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลยอดแกง วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลยอดแกงก็มีการ จัดให้มีการรับสมัครการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลยอดแกงและก็สมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบลยอดแกง ซึ่งเป็นวันแรกนะครับสำหรับวันนี้ ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้านะครับก็มีผู้สมัคร ไม่ว่าจะเป็นว่าที่นายกนะครับผู้สมัครว่าที่สอบต.ได้มานั่งรอเพื่อที่จะ เข้าสมัครนะครับเข้ามาทำงานเพื่อสังคม เราในส่วนของเจ้าหน้าที่และก็ในนามของกกต.เองก็ได้มานั่งดูนะครับสังเกตการ เรื่องของการ ทำงานของเจ้าหน้าที่เพื่อให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ซึ่งวันนี้นะครับเบื้องต้นก็มีว่าที่นะครับผู้มาสมัครนายกอบตนี่สองคนนะครับสองคน ซึ่งก็มาก่อนเวลา เราก็ให้มีการลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ พอถึงเวลาเราดำเนินการเราก็ได้เชิญนะครับ ผู้ที่มาลงทะเบียนทั้งสองท่านได้มาดำเนินการจับฉลากนะครับ เพื่อหาผู้ที่จะได้ลำดับที่หนึ่งเบอร์ที่หนึ่งและก็ลำดับที่สองเบอร์ที่สอง ในการเข้าไปกรอกแบบฟอร์มเอกสารเพื่อเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนการสมัคร ในการเลือกตั้งต่อไปนะครับ ในส่วนของสมาชิกเองนะครับวันนี้ที่มาก็ไม่มีการได้จับสลากเนื่องจากว่า สมาชิกแต่ละหมู่บ้านเขาตกลงกันแล้วเขาคุยกันแล้วนะครับ มาก็ไม่มีการจับสลากนะครับทุกคนก็สมัครไปตามลำดับเบอร์ตามผู้มาก่อนมาหลังนะครับ สำหรับเหตุการณ์วันนี้ก็ถือว่าดำเนินการมาได้อย่าง เรียบร้อยนะครับไม่มีการเรียกร้องไม่มีการร้องเรียนทุกอย่างนะครับพี่น้องให้ความสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องทาง หมู่บ้านนะครับผู้ที่มาให้กำลังใจ นะครับก็มาเยอะพอสมควร เราก็จัดให้อยู่ตามสถานการณ์ภาวะนะครับการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเราก็มีการจัดโซนนิ่งนะครับในส่วนที่มาสนับสนุน ก็ให้อยู่ในส่วนของเต็นท์ที่เราจัดให้เราจะใช้กติกานะครับ สวมแมส รักษาระยะห่างมีเจลล้างมือให้นะครับ ซึ่งการดำเนินการก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับผมหลังจากที่เราได้รับเปิดให้มีการสมัครแล้วนะครับ เราจะรับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบห้า นะครับ พอหลังจากที่เรารับสมัครแล้วทางกกเองก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับของผู้สมัคร เพื่อที่จะแจ้งให้ผู้สมัครได้รับทราบใน ห่วงต่อไปนะครับเพื่อที่จะ ให้ ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะครับผมพยายามเน้นนักเน้นหนาแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับ ได้มีการทำเอกสารให้กับทางท้องที่ทางผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านได้ประกาศประชาสัมพันธ์ว่า ช่วงนี้แล้วก็ห่วงนี้นะครับจะมีการรับสมัครจะมีการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลนี่ ก็ขอให้พี่น้องผู้มีความสนใจนะครับผู้ที่จะเป็นจิตอาสาจริงๆ ได้เข้าร่วมกันนะครับเพื่อที่จะสมัครนำพาพี่น้อง ชุมชน ให้มีการพัฒนานี่ ก็ขอให้ทุกคนยึดหลักกติกายึดถือกฎหมายเคารพในส่วนของกฎหมายหรือการเลือกตั้งนะครับเป็นสำคัญ อย่าทำผิด ในส่วนที่ไม่จำเป็นอย่าทำผิดในในส่วนที่กฎหมาย ได้กำหนดไว้นะครับ ซึ่งพี่น้องแล้วก็ผู้ที่มีจิตอาสาผู้ที่จะเข้ามานำพาพี่น้องจริงทุกคนเขาก็เข้าใจนะครับ ก็เน้นแล้วเน้นอีกนะครับ เราจะดูแลแล้วก็ควบคุมไปจนกว่าจะ ถึงกำหนดนะครับวันเลือกตั้งนะครับก็จะใช้หลักของการประชาสัมพันธ์เป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่เรื่องของกติกาเรื่องของระเบียบต่างๆของผู้สมัครเองเราก็จะพยายามนะครับส่งเอกสารแล้วก็แจ้งไปยังตัวผู้สมัครให้ทราบเป็นระยะระยะไปครับ
เบอร์ไหนก็ได้เป็นเหมือนเดิม เบอร์คู่เนาะ ไปไปไป ใส่ผู้สองนอนอ่ะ เพื่อนสองนอนเลย นี่ไงบ้างนี่ไงนี่ ไปเยอะ ยายเลขาเลขาค่ะยาย ยายจะผูกเลขา
เขาอย่างก่อน เขากับว่าได้คือเขาหรอก
มาแล้ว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 
เขาจบก่อน
โอ้ยมันหัว
อยู่น้ำกัน
หนึ่งจ้า
อบตยอดแกง นายเดชศักดิ์มหิพันธ์เบอร์หนึ่งกลุ่มก้าวหน้าพัฒนาตำบลยอดแกงเป็นคนตำบลยอดแกงโดยกำเนิดมุ่งมั่นพัฒนาถิ่นเกิดให้เจริญก้าวไกลในทุกด้านรู้งานรู้หน้าที่เข้าใจปัญหาขออาสาร่วมพัฒนาแก้ไข ภายใต้ยุทธศาสตร์และแนวคิด เราน่าจะควบคุมการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนบริหารงานด้วยการมีส่วนร่วมโปร่งใสตรวจสอบได้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกใช้เบอร์สองผอ.สมพงษ์นายสมพงษ์